สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มยำไข่มังกรนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีหมูเด้งผสมไก่ น้ำพริกเผา ไข่เป็ดต้ม พริกป่น ถั่วลิสงป่น ผงปรุงรสหมู น้ำตาลกรวด เราจะมาปั้นไข่มังกรกันเลยนะคะ เราจะใช้หมูเด้งนะคะ ห่อไข่เป็ดที่เราต้มสุกแล้วนะคะ หมูเด้งที่ใช้นะคะ 525 กรัมค่ะ แล้วก็แบ่งใส่ครึ่งนึงนะคะ แบ่งห่อ ใส่ ไข่เป็ดนะคะ ที่เราต้มสุกแล้วอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ ห่อค่ะ ห่อไข่เป็ดไว้นะคะ ในระหว่างที่เราทำไข่มังกรนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดไว้รอเลยนะคะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นไข่มังกรที่เราได้ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปต้มในน้ำที่เราต้มไว้ให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปต้มในน้ำเดือดนะคะ ที่เราต้มไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาต้มอีกลูกนะคะ ต้มให้สุกนะคะ ทำน้ำซุปกันเลยนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไป 500 ml ค่ะ ใส่น้ำตาลกรวดลงไป 7 กรัมนะคะ ผงปรุงรสหมู 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ต้มทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ จนน้ำตาลกรวดและผงปรุงรสหมูละลายค่ะ ปรุงรสกันต่อเลยนะคะ ใส่น้ำพริกเผาลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็ใส่เพิ่มลงไปอีกได้นะคะ นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะ 50 ml ค่ะ พริกป่นครึ่งช้อนนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มลงไปอีกได้นะคะ ถั่วลิสงป่น 15 กรัมนะคะ บีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวหวานมากกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มน้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปอีกได้ค่ะ น้ำต้มยำเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำไปราดลงบนไข่มังกรค่ะ ต้มยำไข่มังกรเสร็จแล้วนะคะ เราแบ่งครึ่งไข่ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดใส่ชามเสิร์ฟค่ะ ราดน้ำต้มยำลงไปบนไข่มังกรได้เลยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ